เขามาก มันเหนื่อยมันล้ามาก ระยะเวลาอีกไม่นานเขาก็จะเข้าไปพักผ่อนอันยาวนานแล้วเหล่านี้อย่าประมาทเลยโยมวันคืนล่วงไปล่วงไป พรุ่งนี้ไม่มีเหตุการณ์ไม่รู้ได้ไม่นานนัก ไม่ปลื้มได้ถึงขนาด100-200 ปีหรอกโยม มันเริ่มไปทุกขณะสร้างทั้งกำลังกายและกำลังใจ แต่ก็ดูเหมือนว่าเราได้บรรดา ตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งหลายทั้งปวง เป็นสมบัติอันเป็นเครื่องปลื้มเหลือเกิน 1 2ต้องเดินจากทุกคนต้องแบมือออก
ขณะนี้นะคะชาวบ้านกำลังร่วมกันฟัง
หมดวาระหมดอายุขัย
พระธรรมเทศนานะคะ จากพระครูธวัชชัย
มีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นครูบาอาจารย์รับราชการ 60 ปี
ปิยาจารย์จากวัดตะโพตพิษอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ต้องเดินทางจากเพื่อนครูอาจารย์ข้าราชการทุกหน่วย
ก่อนการดำเนินการต่อไปค่ะ
เราเคยมี โอกาสได้ทำตรงนี้แต่เราก็เดินทางไปแล้วด้วยเกียรติยศ เป็นนายก 4-5 ปีเราก็หมดวาระไปแล้ว หากมีโอกาสเป็นอีก ถ้าจะถามอาตมากลัวที่สุดในชีวิตตอนนี้มันกลัวเรื่องความแก่เรื่องเดียวนี่แหละ ความตายไม่กลัวแล้ว มันเร็วมากโยม อยากทำงานให้มากอยากทำงานยังไม่เสร็จอยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำประโยชน์แต่ดูเหมือนสังขารมันแก่ไวมาก มันเสื่อมโทรมไปโยมอาตมาจึงบอกกลัวที่สุด ก็คือกลัวความแก่นี่แหละเป็นที่ตั้ง นี้ชีวิตอาตมาหรือโยมก็ดีถ้าไม่แก่ก็จะดีมาก อยากให้มันคงอยู่อย่างนี้ให้มันอยู่เท่านี้ ก็ไม่อยากตายโยม คือมันแก่นะตายไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่กลัวมันแก่ตัวนี้แหละ มันทำอะไรไม่ไหวแล้วโยม ถ้า6 7 80 ปีแล้วล่ะ จะทำอะไรได้ล่ะมันน่ากลัวที่สุดแล้วโยม นี่แหละจะมาพูดโดยย่นย่อตรงนี้ ทีนี้วันนี้ญาติโยมได้มาเสียสละในกองบุญกองกุศล บอกว่าคนที่ตายเนี่ยทำไมโชคดีจัง ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมา เกิดอุบัติเหตุหรือโดนฆาตกรรมหรืออย่างไรโยม ผิดถูกไม่รู้นะโยมบางครั้งเนี่ย ทำไมคนเราจึงมีวาสนาแท้ ทั้งได้ศพนี้เอามาฝังไว้ โดยไม่มีญาติ โดยไม่มีใครได้สนใจ แต่ผลสุดท้ายเหมือนบุญ บารมีเกิด อาจจะเป็นพวกพ้องญาติโยม หรืออาจจะมีวาสนาในบุญร่วมชาติอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือบุคคลคนนี้อาจจะ